Ba ba banana ba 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 banana oh ba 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 banana ba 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 banana ba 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 banana トカリノポタトリカニマロマニカノティカババババナナヨプラノポラパノノトマバナナラカモペタラモバナナババババナナポテトバナナトカリノポタトリカニマロマニカノティカババババナナ。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ IT iTalk กับ iBae วันนี้ครับ เรามักจะมีปัญหาเวลาไปจ่ายเงิน เงินไม่พอไม่ได้กดมา ซิปแตกกันนะ <laughs> โอเคครับ ถามว่าถ้าเงินในกระเป๋าตังค์เราไม่พอเนี่ย ทำยังไงจ่ายด้วยวิธีไหน นี่เลย e-wallet ครับ เป็นกระเป๋าเงินดิจิตอล ซึ่งเราไม่ต้องพกเงินสด เราสามารถไปจ่ายได้เลย เซเว่นก็ใช้ได้ รถไฟฟ้าก็ใช้ดี ใช้ได้ที่ออนไลน์ก็ได้ ซึ่ง e-wallet วันนี้เราจะมาแนะนำ5ตัวด้วยกัน จะเป็นตัวแบบแบรนด์ที่กำลังมาแรงแน่นอน อยากรู้ว่าตัวไหนมาแรง เอาตัวแรกครับ Rabbit Line Pay คุ้นไหม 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 ถ้าคุ้นมันคือ Rabbit ที่เราไว้จ่ายรถไฟฟ้าครับ แต่ว่าตอนนี้เขามา cross กัน กับ LINE แล้ว ซึ่งตอนนี้เลยรวมเป็นคำว่า Rabbit Line Pay เนาะ เป็นการรวมตัวครับของ2บริษัทนี้เลย โดยสามารถเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินออนไลน์ได้ทางบัญชีธนาคารและตู้ ATM หรือจะผูกเข้ากับบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ได้ และสำหรับบัตรเดบิตที่ผูกเข้ากับ ผูกเข้าได้ก็คือ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กสิกร กรุงเทพ กรุงศรีอยุธยา CIMB ไทย ธนชาติ และท้ายสุดคือทหารไทยครับ โดย Rabbit Line Pay เนี่ยสามารถสแกนผ่าน QR Code หรือ Barcode ก็ได้ เพื่อที่จะโอนเรียกเก็บเงินจ่ายค่าบริการ นอกจากนี้ยังใช้ซื้อสินค้าแบบออนไลน์ออฟไลน์ได้ด้วย และนอกจากนี้ครับ Rabbit Line Pay เนี่ยยังใช้บริการ รถไฟฟ้าเหมือนที่ผมบอกเนาะ เพราะตัวนี้ Rabbit มันขึ้นมากับรถไฟฟ้าอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าใครสนใจหรือขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยๆนะครับ ใช้ Rabbit Line Pay ก็ได้ แต่ช่วงนี้โควิด สุ่มเสี่ยงนะจ๊ะ ขับรถดีกว่า ต่อไปครับ Samsung มีด้วย Samsung Pay ครับผม ตัวนี้จะมาคู่มือถือเลย ถามว่าใช้ไง โหลดแอปสิเพราะชื่อแอปก็คือ Samsung Pay ครับผม โดยการเพิ่มบัตรเครดิตของเราลงไปในสมาร์ทโฟน จากนั้นก็สามารถไปชำระค่าบริการร้านค้า ร้านอาหารและบริการต่างๆได้เลย ซึ่ง Samsung Pay เนี่ยจะใช้งานกับร้านค้าค่อนข้างครอบคลุมและหลากหลาย นะครับ เพียงพกมือถือเครื่องเดียวเข้าไปปุ๊บถือไปแป๊ดเอ้านี่มัน อ๋อมือถือใช้อยู่ โอเค เอาเครื่องเดียวไปสแกนปั๊บปั๊บบาร์โค้ดแจกจ่ายตังค์จบเดินออกมาได้เลย โดยจะแปลงบัญชีข้อมูลส่วนตัวเนี่ยให้เป็นโทเค็นแล้วจึงนำโทเค็นเนี้ยไปใช้ชำระเงิน เหมือนกับเวลาไลน์อ่ะ เราจะเติมซื้อติ๊กเกอร์ซื้อบัตรอะไรเงี้ย เราไปซื้อเหรียญก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเป ง่ายไหมง่าย ครับผมโดยการชำระเงินแทนเงินจากบัญชีโดยตรงและหมายเลขบัตรเครดิตของเราจะถูกแทนที่ด้วย Device Card Number อีกทั้งยังมีการตรวจสอบยืนยันตัวตน ด้วยลายนิ้วมือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ Samsung Pay ไม่จริง ต่อให้มีสแกนลายนิ้วมือ แต่ถ้าเกิด คุณแฟนของเรา อยากเอามือถือเราไปจ่ายมันก็เอานิ้วเราไปแตะ ฉะนั้นไม่มีผลกับกู เนาะ แล้วถามว่ารุ่นไหนใช้ได้บ้างจะเป็นรุ่นใหม่ๆครับ ตั้งแต่ S6 ขึ้นไปหรือตระกูล A7 A5 A3 J7 J5 แต่ว่ารุ่น SS หรือ Note 5 Note FE เนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้แล้ว หรือถ้าใครสงสัยว่าใช้กับแบงก์อะไรได้บ้างนะครับผมก็จะมี KTC Citibank ไทยพาณิชย์ กสิกรไทยกรุงศรีอยุธยากรุงเทพและ UOB อันที่ 3 ครับเรามากันที่ True Money Wallet WeCard เหมือน WeChat ไหม ถ้าถามว่า True Money Wallet เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันก็คือ เติมเกม หมดกันมานักต่อนักแล้วกับ True Money Wallet เนี่ยพูดเลย WeCard ครับเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ใน True Money Wallet เป็นแอปในแอปแอปซ้อนแอปแอปตรงในแอป ที่สามารถใช้ช็อปกับร้านค้าทั่วไปที่รับบัตร Mastercard และช็อปออนไลน์ได้โดยไม่ต้องง้อบัตรเครดิตเลย แต่อยากบอกว่าตัวนี้มีข้อเสียตรงที่ว่าใช้ได้แค่ในบัตร Mastercard เท่านั้น Visa เราก็จะใช้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะมันจะโชว์ในรูปเลยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าTrue Money Wallet ไม่ใช่สิ WeCard และ Mastercard อยู่ข้างล่าง ซึ่งในนี้เราจะมีทั้งในบัตรเครดิตที่เป็นดิจิตอลคือในมือถือเนาะแล้วก็จะมีบัตรจริงๆด้วย และต้องมีการเติมเงินบัตรก่อนใช่มันต้องเติมเงินไม่งั้นเงินก็จะใช้ไม่ได้งั้นเอาเงินไหนมาจ่ายล่ะ วิธีง่ายๆครับเติมก็ไปเซเว่นเติมด้วยตู้ ATM หรือ iBanking ผมมารัก iBanking มาก จ่ายง่ายเติมง่าย ถามว่า iBanking ของแบงก์อะไรใช้ได้บ้างกสิกรไทยพาณิชย์ กรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีอยุธยาทหารไทยธนชาติ COIMB ทุกอย่างฟรีค่าธรรมเนียมนะจ๊ะ ส่วนวิธีการสุดท้ายในการเติมเงินเข้าบัตร True ก็คือ ผูกบัตร True Money V Card บน App Store ซึ่งเลือกช่องทางในการจ่ายคือ Mastercard และ กรอกเลขบัตรของเราลงไป เพียง เท่านี้ก็ใช้ V Card ได้ ต่างไงวะ เอาจริงกูเอาบัตรรูดแต่จบ แล้วถามว่าบัตรนี้ สามารถทำอะไรได้บ้างจ่ายบิล ซื้อบัตรเงินสด โอนเงิน ช็อปสินค้าออนไลน์ซื้ออาหารหรือจองบัตรคอนเสิร์ตปุ้ยปุ้ยปุ้ยสวยไหมปุ้ยปุ้ยปุ้ย เปเกาหลี ถามว่าราบรื่นรวดเร็วนอกจากนี้ยังใช้ซื้อตั๋วเครื่องบินตั๋วรถทัวร์ตั๋วหนังทุกที่และทุกเวลาอีกด้วย เหมาะกับเราไหมครับ ถ้าเหมาะก็คีบไว้ ต่อไปครับอันนี้จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ MPay Wallet เขาบอกว่ามันเป็นบัญชีแอปพลิเคชันที่รับโอนและจ่ายเงินโดยการโอนเงินจาก MPay ไปที่บัญชีพร้อมเพย์ด้วยการใช้หมายเลขบัตรประชาชนโดยฟรีค่าธรรมเนียมเมื่อโอนไม่เกิน 5,000 บาท ใครใช้เยอะอย่านะจ๊ะ แล้วฟิตเรามี <laughs> ส่วนการสแกน QR Code ก็จะใช้ได้สำหรับการชำระเงินค่าสินค้าและบริการต่างๆตามร้านค้า และหากต้องการรับเงินจากเพื่อนๆก็ใช้ e-wallet ID ในการดำเนินการ ซึ่งช่องทางเติมเงินของ MPay ก็คือเติมเงินผ่านผูกบัญชีหรือตู้ ATM ของกรุงเทพไทยพาณิชย์กสิกรกรุงศรีอยุธยา UOB กรุงไทย CIMB และธนาคารธนชาตินอกจากนี้ยังสามารถเติมเงินได้ที่ AIS Shop แน่ แสดงว่าอันเนี้ยของ AIS สินะ เพราะเมื่อกี้ของ True หรือว่าเราเติมผ่านเซเว่นก็ได้หรือตู้เติมเงิน ตู้บุญเติมเติมได้ไหม ไม่รู้รู้แล้วบอกที ครับผมหรือ M-Pay Station น่าอยู่ในศูนย์ AIS แหละไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าเราโหลดโปรแกรมได้อย่างไหน เหมือนเดิมครับ Play Store และ Google Store แล้วก็ Google Play อะไรสักอย่างอ่ะ ต่อไปครับท้ายสุด VPay VPay เป็นผู้ให้บริการชำระ ใบแจ้งหนี้ พี่ใหม่ฟังนะฟังนะพี่ใหม่ฟังนะ มาจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพรบ เติมเงินมือถือเติมเงินเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเงินสด ในจุดเด่นของ VPay คือจะมีส่วนลดให้กับสมาชิกทันทีที่ใช้บริการ นอกจากนี้หลังจากทำการชำระค่าบริการไปแล้ว จะมีการจัดส่งใบเสร็จรับเงินตัวจริงไปถึงบ้านด้วยนะจ๊ะ ส่วนแม่พี่ใหม่ สำหรับการเติมเงินเข้าสู่ VPay นั้นทำได้ที่ตู้ ATM iBanking และ 7-Eleven ทุกสาขานะจ๊ะ ไม่เพียงเท่านี้ VPay ยังได้รับความปลอดภัยระดับสูงให้กับเราโดยการที่ยืนยันตัวตนด้วยระบบ OTP OTP ย่อมาจากอะไร ให้เวลานึก3 วิ 1 2 3นึกออกไหม ถ้านึกไม่ออกมันคือ one time password ซึ่งมันจะส่งผ่านทาง SMS เวลา ทำไมเรียกว่า one time password เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการยืนยันซึ่งมันจะส่งมาครั้งเดียว ถ้าส่วนใหญ่ครับมันจะส่งมาพร้อมกับ ตัว รหัสยืนยันอีกตัวหนึ่งซึ่งแบบว่าเหมือน สมมติไอ้เลข6หลักเนี้ยมันจะมีโค้ดคุมไว้แบบ QR42 คือมันเลข4ตัวมันจะแบบเป็นคุมเป็นชุดชุดชุด แล้วคือครั้งหน้าก็ใช้ไม่ได้แล้วคือใช้ได้ครั้งเดียวคือจบ จึงเหมาะสำหรับการทำธุรกรรมทางการเงิน ได้ทุกๆรายการได้อย่างมั่นใจ VPay เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง โดยยกจุดชำระมาให้บริการถึงหน้าเว็บไซต์สะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาได้เยอะนะจ๊ะ หมดแล้วครับ หมดสำหรับ 5 แบรนด์ดังของ e-wallet ถามว่าสะดวกขึ้นไหม พูดจากใจ ก็สะดวกแหละ มันสามารถจ่ายเซเว่นได้ ผมไม่ต้องไปต่อแถว อันนี้ถ้าเกิดทุกบัตรรวมเมิดรวมกันนะ จะรู้สึกดีมากเลย ผมจะสามารถจ่ายเซเว่นก็ได้ ช้อปปิ้งก็ได้ ขึ้นตั๋วรถไฟกูไม่ต้องไปต่อก็ได้ เอา iBanking เติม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 ไปเลย ที่สำคัญจ่ายหนี้อะไรไปแล้ว มีบิลกลับมาด้วย คือผมอยากเอาทุกอย่างมารวมกันอะแต่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น คุณต้องเลือกครับว่าคุณสะดวกแบบไหนชอบอันไหน ถ้าคุณรู้แล้ว ก็ลองใช้ดู จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเวลาเป๋าตังค์ไม่มีตังค์เนอะ
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Tocarino potato licani malo manica no tica ba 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 banana. Io plano fu, la pano no tu, ma banana la camo petala mo banana ba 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 banana. Potato Banana トカリのポタトリカニマロマニカノチカババババナナ。